สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ YouTube ช่องไลค์สารดี Channel ยินดีต้อนรับนะครับ คลิปนี้นะครับ พาคุณผู้ชมกลับมาเยี่ยมสวนวุฒิภัทรอยู่ที่จังหวัดลพบุรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึง เรื่องเกี่ยวกับการทำตลาดของสวนวุฒิภัทรนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ พี่กลอยนะครับ ซึ่งก็เป็นผู้ ดูแลสวนแล้วก็ทำการตลาดของสวนวุฒิภัทรด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่กลอยครับ ถามพี่กลอยก่อนว่า ตอนเริ่มแรกที่เราได้ทำสวนผลไม้ตอนนี้ซึ่งผมก็มองดูมีทั้งมะม่วงมีทั้งฝรั่งมีทั้งอะไรเยอะแยะมากมาย ตอนนั้นนะครับจุดเริ่มต้นที่เรามาทำตรงนี้คืออะไรครับ
คือตอนแรกอะค่ะน้าวุฒิภัทรเนี่ยค่ะเขาทำสวนผลไม้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเมื่อก่อนทำงานไปด้วย
อืม
แล้วก็ทำสวนไปด้วยก็เลยใช้แบบขายส่งให้พ่อค้าคนกลาง
ก็คือมีงานประจำ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ทีนี้มาพอทำเยอะเข้าอ่ะพ่อค้าคนกลางที่เขามารับเนี้ย
ครับ
กดราคาบ้างยิ่งตอนที่ของที่เอาเยอะอย่างหน้ามะม่วงเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ออกแบบเยอะมากแล้วบางทีกดราคาต่ำเหลืออยู่โลนึงสี่ห้าบาทมั่งไม่ถึงบาทมั่งยิ่งเฉพาะตอนที่เขาเรียกอะไรนะของตาย
อืม ครับ
ไม่มาเลย
อ๋อ
เราก็เลยต้องมาเริ่มมองหาแล้วว่าว่าจะทำยังไงต่อแต่ว่าเมื่อตอนนั้นอ่ะตอนที่น้าแกยังเพิ่งเริ่มทำอ่ะหนูยังไม่ได้มาหนูยังเรียนอยู่
ครับ
เขาก็จะออกตลาดนัดขายเอง
อืม
แต่ทีนี้พอพอขายไปขายมาก็จะเป็นขายมะม่วงขายฝรั่งเมื่อก่อนเป็นฝรั่งแป้นสีทองเหมือนที่แกเคยบอก
ครับครับ
ก็ตอนนั้นก็คือพอทำเนี่ย พอเราทำเริ่มต้นปุ๊บเดี๋ยวจะมีต่อต่อไปปุ๊บจะมีคนที่เอามาขายพอตลาดกลางเริ่มมีก็จะมีคนเอามาขายแข่ง
อืม
นี่เราก็จะมองหาผลไม้ใหม่ๆมาเรื่อยๆและแกเป็นคนชอบที่พัฒนา
อืม อืม
อะไรที่สายพันธุ์ใหม่เข้ามาเนี้ยแกก็จะชอบเอามาปลูกแล้วมาลองกินแล้วลองขายดู
ครับ ครับ อืม
ก็ปรากฏว่ามันก็ไปได้ดีเราก็มีมะม่วงสายพันธุ์ใหม่ๆขายขึ้นไปเรื่อยๆตอนแรกๆจะขายยากหน่อย
ครับ
อย่างเริ่มต้นของฝรั่งไส้แดงเราไปขายวันแรกเราขายแทบไม่ได้เลย
แล้ว
คนเขามองว่ามันแปลกมันประหลาด
เหมือนยังไม่มีใครรู้จัก
ใช่ค่ะไม่ใครรู้จักเขาจะมองเป็นขี้นกหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่าไม่ใช่ขี้นกนะคะพี่มันเป็นพันธุ์ใหม่ของไต้หวันพี่ลองชิมดูแล้วก็เริ่มจากการให้ชิม
ครับ อืม อ่า อ๋อ
เน้นที่การชิมเป็นหลัก
ครับ
ถ้าเขาโอเคอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะซื้อ
ซื้อ
แล้วก็จะมีเป็นการเฉาะขาย คือในราคาที่แบบย่อมเยาวกล่องละห้าสิบกล่องละสี่สิบกล่องละยี่สิบ
อืม ครับเหมือนเฉาะขายใส่กล่องมีพริกเกลือให้อย่างนี้อ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่พี่เกลือให้ลูกค้าก็จะเหมือนกับบางคนก็แบบอายไม่กล้าชิมไม่อยากชิมแบบชิมแล้วไม่ซื้อเกรงใจเขาก็จะเลือกซื้อเป็นแพ็คไปชิม
ครับ อืมอืม อืมอืม
พอครั้งแรกที่เขาซื้อไปปุ๊บครั้งต่อมาปุ๊บเขาก็ซื้อโดยที่ไม่ลังเลเพราะเขารู้รสชาติแล้ว
ครับ
ประมาณนี้
อืม ก็คือจากที่อ่าเฉาะขาย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีขายเป็นลูกเป็นโล
ขายเป็นโลเป็นโลใช่
อืม แล้วตอนกว่าที่ตลาดที่พี่พี่กลอยทำอ่ะ มันจะอยู่ตัวใช้ใช้เวลานานขนาดไหน
ใช้เวลาเป็นปีค่ะ
เป็นปีนะ
เป็นปีแต่จุดเริ่มต้นแรกๆเลยประมาณสองเดือน
ครับ
ที่กว่าจะหันให้เขาแบบหันมามองว่าเอ้ยมันคือฝรั่ง
อืม
ที่มันไม่ใช่ จี เอ็ม โอ เราจะโดนปัญหาเรื่อง จี เอ็ม โอ เยอะมาก
ครับ
เขากลัวว่าเป็น จี เอ็ม โอ หนูก็พยายามอธิบายให้เขาฟังว่าเนี่ยมันไม่ใช่ จี เอ็ม โอ นะ
อ่า
มันใช้วิธีการผสมเกสรทางฝั่งที่เขาผสมพันธุ์มาจากทางฝั่งไต้หวันเนี่ยค่ะ
อืม มันมาโดยธรรมชาติอยู่แล้วผสมธรรมชาติ
อ่าฮะ ใช่ค่ะมันมาจากธรรมชาติ
ไม่ได้การตัดแต่งพันธุกรรม
ลูกค้าจะค่อนข้างกลัวใช่ค่ะ
ครับ
เวลาเราทำไปอะไรเงี้ยเราก็ชิมของเราไปด้วยกินของเราไปด้วยให้เขามั่นใจเฮ้ยเขายังกินได้เขาไม่ตายเขาไม่อะไรเงี้ยมันก็จะง่ายหน่อย
อ่า <laughs> อืม
ประมาณนี้
เอาหนึ่งปีที่พี่กลอยกับพี่ วุฒิพัฒน์เนาะที่ทำการตลาด
ค่ะ
ถึงจะเริ่มอยู่ตัว
ใช่ค่ะเริ่มอยู่ตัว
ครับ ช่องทางปัจจุบันตอนนี้ มีขายยังไงไหมครับ
ขาย ตามตลาดนัดค่ะก็วันจันทร์พฤหัสศุกร์จะขายที่ตึกเมืองไทยภัทระ
ครับ
แต่ตลาดเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นออฟฟิศคนก็จะเน้นเรื่องกินหั่นมากกว่า
อ่า หมายถึงกลุ่มเป้าหมายกลุ่มลูกค้า
ใช่ค่ะกลุ่มลูกค้าเราต้องรู้กลุ่มลูกค้าเราก่อนว่ากลุ่มลูกค้าเราเป็นประเภทแบบไหน
อ๋อ ครับ ครับ
แต่ข้อดีของการที่เราปลูกเองแล้วขายเองเนี่ยค่ะ ลูกที่เป็นตำหนิเป็นแอนแทรคโนสอย่างหน้าฝนเนี่ยเขาจะเป็นเยอะฝรั่งคนที่ทำสวนคือจะรู้ดีว่ามันจะเป็น
ครับอ่า อืม
ยิ่งเราแบบใช้แบบธรรมชาติไม่ฉีดยาไม่อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแต่ถ้าเป็นแอนแทรคโนสเราสามารถเอาไปหั่นขายได้
อืม อืม อืมก็คือปอกเฉาะเรียบร้อ่ย
เรา ใช เฉาะไอ้ที่เป็นตำหนิทิ้งใช่ค่ะเพราะมันไม่ได้เป็นทั้งลูกมันจะเป็นแค่จุดใดจุดหนึ่ง
เอาที่อืม ครับ ครับ
ส่วนที่เหลือเราก็เฉาะขายเราก็จะไม่สูญเสียจุดนี้
อ๋อ
แต่ถ้าสมมุติเราขายส่งให้พ่อค้าคนกลาง
ครับ
เขาปัดทิ้งเลยนะยิ่งถ้าเกิดของล้นตลาดเขาไม่เอาเลย
ถ้ามีถ้ามีตำหนิเนี่ยนะ
ใช่ค่ะเขาไม่เอาเลย
อ๋อ
หรือถ้ามีตำหนิแล้วช่วงที่ของขาดเขาจะเอาแต่เขาจะกดราคาเราจากปกติยี่สิบบาท
อืม
ก็จะเหลืออยู่ประมาณห้าบาทหกบาท
โอ้โหเกินครึ่งเลยนะ
เกินครึ่ง
หายไปเยอะเลย
ยังดีที่เขายังเอา
อ่าครับ
มันจะมีช่วงที่เขาไม่เอาเลยแล้วเราจะขายได้แต่ของดี
ครับ
เราก็เลยเนี่ยมันก็คือจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นหนึ่งด้วยที่เราเอามาขายเอง
อ่า ครับ
มันขายได้ทุกลูก
อืมก็คือเรามาเฉาะขาย
ได้มากได้น้อย ใช่
อืมเอาเอาแค่ส่วนดีๆ
ใช่ค่ะ
ไปเนาะ
อืม
แล้วติด ปัญหาตอนนั้นนะครับที่ที่เราพี่กอยทำการตลาดมีช่วงไหนไหมที่แบบไม่ได้เลยออกปล่อยออกไม่ได้เลย
เท่าที่ทำฝรั่งไส้แดงมายังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ
ครับ
เพราะว่าด้วยความที่ว่ายังใหม่อยู่อีกอย่างเราขายเมื่อย้อนไปเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนะมันไม่ใช่ว่าจุดนี้
อืม ครับครับ
ช่วง สี่ห้า ปีที่แล้วยิ่งเป็นร้านเราร้านเดียวเลยที่มี
อืม
โดยเฉพาะหงเปาซือในในประเทศไทยนี่แทบจะไม่มีใครรู้จักเลย
น้อยมากเลย
น้อยมาก อาจจะมีคนเอากิ่งพันธุ์ไปทำแต่ยังไม่มีใครทำผลผลิตออกจำหน่ายแน่นอนเมื่อสี่ห้า
ครับ อืม
ปีที่แล้ว
มันยังใหม่อยู่
ใหม่มากใหม่จนแบบเราก็รู้สึกว่าเราจะขายได้ไหมแล้วเรามาขายราคาแบบร้อยหนึ่งอย่างเงี้ย
ครับ อืมราคามันก็โดดด้วย
แล้วเมื่อก่อนเคยเปิดไปที่ร้อยห้าสิบ
ครับ
ก็ ก็เข็นยากพอสมควร เราก็บางทีก็เปิดโปรโมชั่นพี่คะวันนี้หนูขายให้โลละร้อยนะคะ พี่ลองชิมดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออก็ลองลองลดแลกจากถังกันไป
ก็ต้องลองใช่ค่ะ เพราะว่าเราใหม่จริงๆ ตอนนั้นก็เหมือนตอนที่กิมจูมาแทนที่แป้นสีทอง
อืมอืม เข้ามา อ่าอ่า
ยากเหมือนกัน
ครับ
กว่าจะให้ทำให้รู้ว่าเขาจะกินลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย แล้วเขาต้องกินไซส์ย่อมลงมา
อืม ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็
แต่มันก็อาศัยระยะเวลาเหมือนกัน
กว่า กว่าที่คนจะรู้จัก
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้กิมจูมาแทนที่แป้น
เนาะ อืม
และอนาคตสีแดงจะมาแทนที่กิมจู หนูให้เวลาอีกประมาณ ยี่สิบ ปี
ครับ
อีกหน่อยกิมจูจะหายไปจากตลาด
คนบริโภคค่อยๆเริ่มจะน้อยน้อยลงไป
ใช่ค่ะมันจะเริ่มน้อยลงแล้วพออีก
อืม
ยี่สิบ ปีถัดไป กิมจูจะเป็นผลไม้ที่หายาก
แต่คนจะลืมแล้ว
มันจะวนกลับมาอีหลอบเดิม เหมือนกับขี้นกสมัยก่อนที่หายไป
อ๋อ ครับครับครับ
และตอนนี้ขี้นกราคาแพงมาก
อืมเริ่มหายาก
ก่อนที่ไส้แดงจะมาใช่ค่ะ
เริ่มหายาก
ใช่ มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่ที่ไม่อยากจะตามหลังคนอื่น คือเราต้องมีความคิดที่ไปข้างหน้าตลอด
พัฒนาไปเรื่อย
ใช่ค่ะ และอย่ามาจมอยู่ที่ที่เดิม
อืม
เราต้องกล้าได้กล้าเสีย ถึงแม้บางอย่างที่ซื้อมา มาปลูกมาจะขาดทุน หรือมันไม่ได้ หรือมันไม่ดี
อืม
มันก็ต้องเสี่ยง
ก็ต้องเสี่ยง
ใช่ค่ะก็ต้องเสี่ยง
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งเวลาขายเราทำการตลาดเนี่ยค่ะ หนูทำอย่างหนึ่งหลักหนึ่งเลยคือเราจะไม่ทำที่ตัดราคาคนอื่น
ครับ
เราจะไม่ขายตัดราคาคนอื่น ถึงแม้ว่าตลาดจะเริ่มเยอะขึ้น
อืม
เราต้องรักษาคุณภาพของเรา
อืม
รสชาติต้องได้อะไรต้องได้ แล้วเราจะขายในราคาที่เรากำหนดเองได้
อืมควบคุมตัวเองควบคุมราคาเองได้
ใช่ค่ะควบคุมตัวเองได้
อ๋อ
แต่ถ้าเราซื้อตลาดเข้ามาเนี่ยเราไม่รู้เลย เขาจะเอาพันธุ์ไหนมาปนให้เราเราก็ไม่รู้
ครับ แยกยากเนาะได้มาแล้ว
แยกยากค่ะ ฝรั่งบางสายพันธุ์รูปลักษณ์ภายนอกเหมือนกันหมดต่างกันที่รสชาติด้านใน
อืม ครับ ครับ
ซึ่งถ้าเราไม่กินเราก็จะไม่รู้ เราไม่ชิมเราก็จะไม่รู้
อืม
มัน มันยังไง เราไม่สามารถชิมมาได้ทุกลูก
ใช่เออ
ถูกไหม
ครับครับใช่ใช่
บางทีลูกค้าถามเนี่ยเราเขาตอบแบบกระอึกกระอักมันก็ไม่ได้แล้ว
อืม
พันธุ์อะไรอะน้อง
อืม
อย่างเงี้ย แต่อย่างเราเนี่ยเขาถามเราเราตอบได้เต็มปากเต็มคำเราทำเองปลูกเองถูกเองค่ะถูกต้อง
เราต้องแม่น อืมคือของเรามีของเราเอง
ใช่
เราก็ต้องรู้ว่าลูกไหนเป็นยังไง
ใช่ค่ะ แล้วก็ถามเลย
อืม
เวลากองสองอันนะตอนเนี้ยหงเป่าซือกับหงจ้วนซือ
อ่า ครับ
มันต่างกันยังไงอะน้อง อย่างเงี้ยเขาถามอย่างนี้เลย
อ่า
เราก็ต้องบอกเขาให้ได้
เราต้อง ตอบให้ได้
ใช่ค่ะ
อืม
อย่างดึงจุดเด่นของเขามาเลย อย่างหงเป่าซือเนี่ย บางคนบอกว่ากรอบหวานอร่อยแต่จริงๆแล้วมันเป็นสายพันธุ์ที่กินนิ่มแล้วอร่อยมาก
ครับ อืมอืม
ยิ่งนิ่มแล้วยิ่งแบบรสชาติมันเขาบอกมีแต่ลูกค้าบอกว่า กินไม่เหมือนฝรั่ง
อืม
แต่อย่างหงจ้วนซือเนี่ยเป็นสายกรอบ ส่วนคนที่ไม่กินนิ่มเขาก็จะมากินสายกรอบหวาน
ก็อีกอย่างหนึ่งอ๋อคือมันมันตรงตรงข้ามกันไปคู่กันเนาะ
ใช่ ถูกค่ะ ถูกต้อง
แล้วแต่คนจะเลือก
ใช่ แล้วแต่คนจะเลือก
คุณชอบหวานหรือคุณชอบกรอบชอบอะไรอ๋อ
ใช่กรอบนิ่มเนี่ย คนจะกินฝรั่งมีสองแบบสองกลุ่มเท่าที่ดูมาเท่าที่ศึกษามาคือ
ครับครับ ครับ
อ๋อ พี่กินนิ่มพี่จะซื้อไปให้คุณแม่
อ่าสูงอายุหน่อย
อย่างนี้ นิ่มหน่อย อ่าส่วนแบบ
อ่า
อ๋อ พี่จะซื้อให้ลูก ลูกพี่ไม่กินเลยนะ นิ่มลูกพี่ลูกพี่ไม่กินเลยนะ
อ่าอ่า
พี่เอากรอบไปค่ะ อ่าประมาณนี้
อืม มันเหมือนจะแบ่งเล
แบ่งโซนเลย
แบ่งเอ่อแบ่งกลุ่ม
ใช่แบ่งกลุ่มลูกค้าไปสองกลุ่ม
ครับอืมช่วงอายุเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ประมาณนี้
ครับ แล้วทีนี้ กลุ่มลูกค้าของของพี่กลอยนะครับที่เขาซื้อมาแล้ว มี ที่ที่เราประเมินได้นะครับ ที่กลับมาซื้อกับเรามาคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
ส่วนใหญ่เลยนะถ้าลองเปิดใจอะ
ครับ
ร้อยทั้งร้อย
อืม ถ้าคนที่ได้เคย
ใช่ค่ะเคยคนที่เคยชิมแต่บางคนก็จะติดปัญหาว่าซื้อไปพี่จำไม่ได้อะคราวที่แล้วพี่ซื้อพันธุ์อะไรไป
ชิม อืม ครับ เออ
มันก็กินได้เหมือนกันอร่อยด้วยกันทั้งคู่อะอะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าพี่งั้นกลับไปนี่ใหม่นะพี่ก็คือพี่กินนิ่มหรือพี่ชอบกินกรอบแค่นั้นพอ
อ่า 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 อ๋อสองสองอย่างแค่นั้นเอง
ประมาณนี้ใช่ค่ะแต่มันจะมีบางช่วงช่วงหนึ่งที่ฝรั่งไม่ค่อยอร่อยก็คือช่วงที่หน้าร้อนร้อนจัดๆฝรั่งรสชาติเขาจะ
ครับ
drop ลงนิดนึงเราก็แค่
เพราะ
ด้วยความที่อากาศมันร้อนจัดค่ะหน้าฝนยังไม่หนูอะเท่าที่หนูทำมานะหน้าฝนเนี่ยรสชาติฝรั่งยังไม่
อ๋อ
drop เท่ากับหน้าร้อน
ครับ
หน้าร้อนคือฝรั่งรสชาติเปลี่ยนไปจากเดิมค่อนข้างเยอะกว่า
อืม
หนูก็อาศัยวิธีการบอกลูกค้าลูกค้าคะตอนเอ่อชุดนี้มามันจะหวานน้อยหน่อยนะคะมันร้อนอะไรเงี้ยเราก็แจ้งลูกค้า
ครับ
เป็นสิ่งที่ลูกค้ารับได้
อืม
ไม่ใช่ไปถึงก็หวานตะพึดมันก็ไม่ใช่หวานพี่หวานเจี๊ยบเลยรอบนี้หวานเจี๊ยบทุกรอบมันมัน
เออ อ๋อ ก็ไม่ใช่
ใช่ค่ะพอลูกค้ากลับมาปุ๊บเขาก็จะไม่ว่าเราละแต่ถ้าวันนี้เราบอกพี่หวานเจี๊ยบเลยนะคะ
อืม ครับ
แต่พอเขาไปกินคือรสชาติมันหวานน้อยกว่าจากเดิม
อืม
ฝรั่งเธออะไม่หวานเลย
นั่น
อย่างนี้
เริ่มจะเสียลูกค้าไปแล้ว
ใช่ค่ะมันจะเสียลูกค้าแต่ถ้าวันนี้พี่ค้ารอบนี้มันหวานน้อยหน่อยนะคะ
อ๋อ
บอกอ๋อไม่เป็นไรพี่กินวิตามินนะ
อืมอืม
เนี่ยแบบพี่กินเพื่อประโยชน์ของมัน
คือเราก็ต้องพยายามอธิบายว่าช่วงมันตามสภาพอากาศนะตามอ๋อ
ใช่ค่ะช่วงสภาพอากาศถูกต้อง
ตามฤดูของมันฤดูกาลเนาะ
ใช่
นอกจากที่จะขายที่ตลาด ที่ไหนอีกครับ
อ่าตลาดตอนนี้ก็จะมีอยู่ที่มอเกษตรเนาะมอเกษตรวันอังคารกับมสววันอังคาร
ครับ อืม
ส่วนที่เหลือถ้าสมมุติว่าช่วงไหนผลผลิตเราเยอะเยอะเกินกว่าที่เราจะขาย
ครับ
เราก็จะขายออนไลน์
มีออนไลน์ด้วย
ใช่ค่ะก็ก็จะเหมือนกับน้าวุฒิพัฒน์เนี่ยเขาจะโพสต์ลง Facebook
ครับ
ก็ใครที่สนใจก็คือจะซื้อไปก็จะมีคนหลายกลุ่มซื้อไปกินซื้อไปฝากซื้อไปชิม
อืม
โดยเฉพาะช่วงปีใหม่เนี่ยถ้าเกิดทำผลผลิตออกมาได้ดีช่วงปีใหม่
ครับครับ
เราจะขายได้ค่อนข้างเยอะ
โอ้ช่วงอากาศเย็นตอนนั้นเนาะ
ใช่ค่ะรสชาติฝรั่งอร่อยด้วยหนึ่ง
ครับ
แล้วซื้อเป็นของฝาก
ครับ
และยิ่งเป็นของฝากที่เป็นฝรั่งไส้แดงอะมันเป็นผลไม้ที่แบบหาค่อนข้างยากมันจะมีคุณค่าทางจิตใจสูงก็จะอาศัยว่าซื้อไปฝากผู้ใหญ่เนี่ยมันดูดี
อ๋อ อ๋อมือดูมีมูลค่า
มีมูลค่ามากกว่าพวกใช่ค่ะอย่าอย่าไปเทียบกับอย่างอื่นแต่ว่า
มีคุณค่าของมัน อืม
มันเป็นของที่แบบอุ๊ยเขาไม่ได้กินนานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
มูลค่าทางจิตใจเนาะหายาก
ครับครับอ่า
ประมาณนี้
แล้วทีนี้นอกจากที่เราขาย ลูกขายผล เห็นว่ามีกิ่งพันธุ์ด้วย
มีค่ะ ตอนนี้คือน้าเขาก็เริ่มเริ่มทำกิ่งพันธุ์บ้างแล้ว เพราะว่ามีลูกค้าส่วนใหญ่ก็ ซื้อกินติดใจก็อยากไปปลูกกินเองบ้าง
อืม
ก็จะมีสั่งมาบ้างอะไรบ้าง แล้วก็มีคนส่วนใหญ่ก็ซื้อไปทำเป็นกิ่งพันธุ์เพื่อจะขายขยายปลูกเป็นของตัวเอง
อ๋อ
ค่ะ ส่วนใหญ่ที่มาหนูก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดอยากจะปลูกจริงๆอ่ะหนูอยากให้หาตลาดเป็นตลาดที่เราสามารถขายเองได้หรือว่าบางคนเนี่ยบ้านเขาจะอยู่ตรง
ครับ
เขาเรียกอะไรอยู่แหล่งชุมชนอยู่แล้ว
อืม
เราก็สามารถวางขายหน้าบ้านเราได้ลองดู
ครับ อืม
ก็คืออยากให้ให้ขายเป็นประเภทแบบนั้นมากกว่า ไม่อยากให้ไปหวังว่าทำเยอะๆแล้วไปส่งกับ
ไปส่งตลาดใหญ่อะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะตลาดใหญ่บางทีเขาช่วงที่ไม่มีเขาได้หมด
อ๋อ ครับ
อะไรก็ได้หมดได้เลยเอาน้องเอามาเลยแต่พอช่วงตลาดตายปุ๊บเนี่ย
อ่า อ่า จบ
เขาเรียกอะไรนะเหมือนหามผีเข้าป่าช้ายังไงก็ต้องเผาเขาจะกดราคาเราเท่าไหร่เราก็ต้องขาย
อืม อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือ คือเราก็แนะนำลูกค้าที่ได้กิ่งพันธุ์ของเราไปเนาะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่หนูจะแนะนำแบบนี้จะไม่ให้เขาหวังว่าคุณจะทำเยอะๆเพื่อส่งตลาดใหญ่อะหรือว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
ครับ อืม ครับ
สำหรับเราทำอย่างเงี้ยเราทำแบบนิดๆหน่อยๆแบบร้อยสองร้อยต้นเราขายหน้าบ้านเราเราอยู่ได้
อืม
แทนที่เราขายส่งเขาเราได้ราคาแค่ห้าสิบบาทแต่เราขายเองเราได้ร้อยหนึ่ง
ครับ ครับ
เหนื่อยเหมือนกันห่อเท่ากันต้นทุนเหมือนกัน
เหนื่อยเหมือนกันอ่า อ่า
แต่ปริมาณที่ได้ก็คือได้ราคา
อืม แล้วทุกวันเนี้ย พึงพอใจไหมครับ กับรายได้ เอ้ย กับ อ่า เกี่ยวกับราคา เกี่ยวกับรายได้ที่เราทำกับสวนฝรั่ง
ถามว่าจริงๆพอใจมากนะคะเพราะว่าไม่เคยคิดว่าจะขายได้แบบระดับ สี่ห้า ปียังจะยืนหยัดราคาเดิมอยู่ได้
ครับ
ในราคานี้ในหนึ่งร้อยบาทเนี่ยค่ะ
อืม เอาผมยกตัวอย่างหนึ่งต้น หนึ่งต้น หนึ่งรุ่น คิดเป็นเงินที่เราขายลูกอะ
โอ้
ได้เท่าไหร่ ประมาณก็ได้ครับ
ประมาณเนาะ
อืม
ปูอย่างต้นนี้หนูตัดไปเป็นลังอ่ะยี่สิบโล
ลังหนึ่ง ลังหนึ่งมายี่สิบโล
ใช่ค่ะ
ตีซะโลละ
โลโลละร้อย
เอาตีซะโลละแล้วก็สองพัน
ใช่ค่ะอ่ะเต็มที่เลยหนูหักให้ตำนงตำหนิแบบเอาไปเฉาะขายด้วย
ครับ
ก็สักพันห้าเนี่ยพอละ
พันห้าต่อต้น
ตอนต้นพอละต่อต้นต่อรุ่นนะถ้าไซส์นี้นะ
ต่ออ่า ต่อต้นต่อรุ่น
ต่อไซส์นี้นะ
แล้วเรามีกี่ต้นประมาณ
ตอนนี้แปลงนี้น่าจะประมาณหกร้อยกว่าต้น
หกร้อยกว่าต้นคูณห้าพันต่อรุ่นด้วย
เฉพาะแปลงนี้ ต่อรุ่น
นี่คือการทำสวนฝรั่งของพี่กอย
ใช่ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวสุดท้ายครับ อยากจะให้พี่กอยได้ฝากอะไรถึงกับคนที่เป็นลูกค้าเราที่ทาน อ่า ถึง ถึงยังไม่เป็นลูกค้าเราก็ตาม แต่ว่าเขากำลังทาน หรือว่ายังไม่รู้จักฝรั่ง อ่า สายพันธุ์นี้นะครับ แต่จะฝากอะไรถึงเกษตรกรคนที่อยากจะปลูก อยากจะซื้อไปทานบ้าง
ก็สำหรับฝรั่งหงจ้วนซือตัวนี้นะคะก็จะเป็นฝรั่งสายพันธุ์ที่ออกลูกให้ผลผลิตตลอดทั้งปีตั้งแต่อายุสามเดือนขึ้นมาจนถึงตอนนี้ก็ประมาณ แปดเก้า เดือนละยังไม่เคยหยุดให้ผลผลิตเลยแม้แต่ครั้งเดียวแม้กระทั่งช่วงเดือนเมษาก็ยังติดผลผลิตดีมันผิดกับสายพันธุ์อื่นๆที่บางทีเจอร้อนเจอฝนเจอแดดจัดๆดอกก็จะร่วงมันทำให้เราได้ไม่ผลผลิตไม่ต่อเนื่องทั้งปี
อืม
พอเรามีผลผลิตไม่ต่อเนื่องปุ๊บเราไปขายบ้างหยุดบ้างแบบมีบ้างไม่มีบ้างอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะไม่ติดบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าเรามีหรือไม่มี
อืม
แต่ถ้าเรามีตลอดเนี่ยมันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยอ๋อร้านนี้มีตลอดนะเขาก็จะมาซื้อต่อเนื่องบางทีในช่วงที่เราไม่มีอย่างเงี้ยตลาดที่ตอนที่แผงเราไม่มีอ่ะคนอื่นเขาเอาตัวอื่นมาขายแล้วเขาบอกว่าอ๋อพันธุ์เดียวกันค่ะอย่างเงี้ย
ครับ เหมือนมาสวม
อืมก็ประมาณนั้นแต่
อืม
ก็ไม่อยากไปโจมตีเขามากแต่บางทีเขามาขายในช่วงที่เราไม่มีมันทำให้ลูกค้าเราเขวไปช่วงหนึ่งเหมือนกัน
ครับ อืมอืมอืม อืม
แต่พอหลังๆเนี่ยพอหนูเริ่มไปขายเขาบอกเขาก็เริ่มจำได้แล้วว่าเออเป็นของเรานะลูกค้าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจำจะมีแค่บางส่วนที่จะจำหน้าแม่ค้าได้ว่าเขาซื้อเจ้านี้มาก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาศัยระยะเวลาในช่วงนั้นให้เขาชิมไปเขารู้รสชาติมันแตกต่างกันเขาก็จะกลับมาละ
ครับ อืม อืม ครับ
ส่วนใหญ่เลยที่ลูกค้าที่มาซื้อต้นไปปลูกหนูจะแนะนำให้ หาตลาดเองขายเองจะดีกว่า
อืม
แล้วอยากให้รักษาคุณภาพเรื่องรสชาติ
อืม
เรื่องผิวพรรณด้านนอกเรื่องการฉีดยาฆ่าแมลงหนูจะไม่ค่อยแนะนำให้ทำมันไม่ได้มีผลต่อคนกินอย่างเดียวมันมีผลต่อคนทำ
ครับ อืม
คนทำยิ่งเราไม่ได้จ้างลูกน้องทำเราฉีดเองอะไรเองหมดอะเข้าเราเต็ม
ครับ
ๆถ้าเกิดว่าเราทำเป็นธรรมชาติได้เนี่ยมันจะดีกว่าทั้งตัวเราแล้วก็ตัวลูกค้าเอง
อืม
มันจะดีอะหนูว่าโอเคเลยสำหรับจุดเนี้ย
ครับ
แต่บางคนแล้วลูกค้าบางคนบอกอุ๊ยฉันจะกินปลอดสาร
อ่า
แต่ไปเจอผิวไม่สวยปุ๊บติ
ไม่เอา
ไม่เอาเราก็ต้องอธิบายให้เขาฟังว่าพี่คะหนูไม่ได้ฉีดยานะคะผิวเป็นแค่ข้างนอก
อ่าอ่า
จากกลุ่มลูกค้าหนูที่กินแต่ผิวสวยๆของสวยๆนะทุกวันเนี้ย
ครับ
ก็เลือกที่จะกลับมากินละ
อ่า
เดี๋ยววันไหนถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะให้พี่ไปถ่ายที่แผงอย่างช่วงที่มะม่วงลายๆดำๆเราทำเปลี่ยนใจจากญี่ปุ่นจากคนต่างชาติที่เขาเคยเห็นแต่ผิวสวยๆแล้วก็มากินมะม่วงร้านเราได้
ได้ได้ ครับ ครับ อืม ลองเปลี่ยนมาแบบปลอดสารดูบ้าง
ใช่ค่ะ
ครับ
หนูจะบอกว่าเรื่องผิวด้านนอกเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับบางคนแต่ถ้าเราได้ได้อธิบายให้ลูกค้าฟังรสชาติจะสำคัญมากกว่า
ครับ
ขออย่างเดียวข้างในอย่าเสียข้างนอกไม่เป็นไร
อืม
รักษาคุณภาพรสชาติให้โอเคยังไงเราก็อยู่ได้ตลาดเราจะไปไกล
ครับ เอาพี่กอย ขอผลผลิตของเราเนี่ย แน่นอนอ่ะ หกร้อยกว่าต้นต้องออกมาเยอะแน่นอน
ใช่ค่ะ
ปล่อยหมดไหม
หมดค่ะ
หมดเลย นี่
หมดแล้วไม่พอนะเอาจริงๆ
ไม่พอด้วย
ไม่พอค่ะมีคนติดต่อมาบอกบอกว่ามีลูกไหมเขาจะรับไปขาย
อ๋อ
หนูก็บอกว่าตอนนี้หนูยังไม่พอขายนะคะในส่วนของในสวน
ครับ ครับ
ซึ่งเราจะทำเยอะกว่านี้ไปมันก็ลำบากละ
อืม
เพราะว่าแรงงานเราน้อย
ครับ
เราไม่มีแรงงานห่อ
อืม อืม
มันก็เลยมีอุปสรรคด้านนี้เราก็ทำเท่าที่เราทำได้ทำไหว
อืมอืม ครับ
แค่นั้นค่ะ
อืม สุดท้ายอยากให้พี่กอยฝากร้านหน่อยครับ เผื่อคนอยากจะมาเยี่ยมชมสวน หรือว่าคนอยากจะติดต่อซื้อผล
ผลผลิต
หรือว่ากิ่งพันธุ์ หรือว่าจะตามไปที่ตลาดครับ
ได้
อยากจะฝากร้าน ฝากเบอร์โทร
ได้ค่ะ
ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยครับ
ก็ถ้าเกิดท่านที่สนใจอยากได้กิ่งพันธุ์ก็ให้โทรมาได้ที่เบอร์ของคุณวุฒิพัฒน์ได้เลยนะคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ สอง สาม เก้า สาม หก ห้า สี่ หรือจะไปติดต่อใน Facebook ก็ได้ค่ะ Facebook ชื่อสวนวุฒิพัฒน์นะคะส่วนเรื่องกิ่งพันธุ์เอ่อร่วงผลผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถสั่งออนไลน์ด้านนี้ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าช่วงไหนที่ไม่มีก็คือไม่มี
ไม่มี
จ้ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะไปเยี่ยมชมร้านว่าขายขายตรงไหนขายจริงไหมก็ไปได้ที่ตลาดนัดมสวประสานมิตรทุกวันอังคารเราจะขายอยู่ที่นั่นส่วนใหญ่จะขายที่นั่นเป็นหลัก
อืม
ส่วนมอเกษตรเนี่ยบางทีก็จะไปบ้างไม่ได้ไปบ้างแล้วแต่ผลผลิต
อืม
นะคะแล้วก็ที่ตึกเมืองไทยภัทรตรงนี้จะเข้าไปยากนิดนึงอยู่ตรง เอ็ม อาร์ ที สุทธิสาร
ครับ
แต่ว่าขายจันทร์พฤหัสศุกร์แต่ตรงจุดนั้นก็จะเน้นเป็นขายเฉาะตัดแต่ง
อืม ครับ
มากกว่าเพราะเป็นตลาดออฟฟิศ
กลุ่มออฟฟิศ
ใช่ค่ะก็ ถ้าเกิดว่าจะไปก็โทรสอบถามก่อนว่าวันนี้ได้เข้าไหมเพราะบางทีผลผลิตไม่มีก็ไม่ได้เข้า
อืม
โทรได้ตามเบอร์ที่แจ้งตั้งแต่ตอนแรกได้เลยเบอร์เดียวได้เลยค่ะ
ครับ โอเคนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กอยมากนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำตลาดของฝรั่งสายพันธุ์ไส้แดงนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตาม YouTube ช่องไลค์สารดี Channel นะครับขอบคุณพี่กอยด้วยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะดีค่ะ